Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 990 บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ Line Official Account @mission to the moon ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ ในบทความจาก Destiny Harris ที่ publish อยู่ใน Blacklisted Library นะฮะ ชื่อว่า 10 Worthwhile Pieces of Life Advice นะฮะคำแนะนำในชีวิตที่ น่าปฏิบัติตามนะครับ ข้อแรก ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ คบกับใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เราอยากจะตัดสินใจเพื่อนสนิทหรือว่าแฟนต่างๆเนี่ยถ้าเกิดบางอย่างเนี่ย มันดูไม่ค่อยแน่ใจเนี่ย ให้ใช้เวลานะครับเขาบอกว่า only fools rush in นะนี่เป็นประโยคจากพูดปุ๊บผู้อ่านประโยคนี้ปุ๊บนึกถึงเพลงใช่ไหม นึกถึงเพลง บอกว่า don't rush in นะครับ observe and listen นะครับ conduct research คือ ใช้เวลาในการเลือกหน่อยนะฮะอย่า เพลงนั้นพูดถูกเลย only fools rush in นะครับ อย่าทำแบบนั้นในชีวิตจริงอย่าทำแบบนั้นนะครับเพราะชีวิตเราไม่ใช่ละครไม่ใช่เพลงนะฮะ อันที่สองครับเขาบอกว่า only arrogant people don't save their money นะครับ มีแต่พวกหยิ่งผยองนั่นแหละที่ไม่เก็บเงิน และเชื่อว่าเวลาจะอยู่ข้างเขาเสมอ แต่เวลาไม่เคยอยู่ข้างใครนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเลยตอนนี้นะครับ วิธีการเก็บเงินของหลายคนไม่เหมือนกันนะผมเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีคือผมก็มี saving ของผมทุกเดือนนะฮะแต่ว่า saving ใหญ่ที่สุดของผมเนี่ยมันไม่ได้ผ่านกระบวนการการ save แต่มันผ่านกระบวนการการเพิ่ม value ให้กับหุ้นที่ผมถืออยู่หุ้นในบริษัทที่ผมทำอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เป็นวิธีการ saving แบบหนึ่งนะคือเพิ่ม value แต่ว่าอาจจะไม่ได้ saving on traditional แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเดือนหนึ่งก็ต้อง save สัก15-20%เนี่ย minimum อยู่แล้วนะครับ ไม่ควรน้อยกว่านั้นนะฮะข้อที่3นะครับ คนที่อยู่ใกล้กับคุณเนี่ยนะครับ จะบอกเยอะมากเลยเกี่ยวกับลักษณะตัวตนของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงใช่ไหมไม่ต้องถามใครเลยลองดูเพื่อนคุณก็ได้เพื่อนคุณเป็นคนยังไงคุณเป็นคนอย่างนั้นแหละนะฮะ ข้อที่4นี่ผมชอบมากเดี๋ยวขออ่าน You can't change people as soon as you try to. You settling yourself up for unnecessary stress and failure. Let people be. If you can't accept them, walk away or create a distance นะฮะคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้หรอกเอาจริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนตัวเองยังเปลี่ยนยากนะครับนับประสาอะไรกับคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนคนอื่น หรือว่าพยายามอยากเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยคุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะล้มเหลวแน่นอนนะฮะแล้วมันก็จะเพิ่มความเครียดให้กับชีวิต ดังนั้นเมื่อมาถึงเรื่องของคนแล้วนะครับคุณต้องยอมรับในตัวตนของเขาถ้าคุณไม่ชอบก็แค่เดินออกมา ข้อที่5เขาบอกว่าผู้คน รอบๆตัวคุณในที่สุดก็จะทำให้คุณ ผิดหวังนะครับ People will let you down if you live long enough นะคือในที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือมีความอดทนกับ ความไม่ perfect นะฮะอย่าคิดว่าทุกอย่างต้อง perfect ใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้น นะครับอย่าไปตึงเครียดกับเส้นระเบียบต่างๆนะครับ serious น้อยลง แล้วคุณจะเครียดน้อยลงแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นเพราะคนจะทำให้คุณผิดหวังแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ข้อที่6 People who hate discipline will never amount to much คนที่ไม่ชอบระเบียบวินัยนะครับ ไม่มีทางไปได้ไกลในชีวิต เห็นด้วยเรื่องนี้ 7 นะครับ Don't become addicted to accumulation and materials นะฮะ The less you desire the freer you are อย่าไปยึดติดกับวัตถุ หรือแม้แต่กระทั่ง ชื่อเสียงอะไรมากมายนักนะครับยิ่งคุณต้องการน้อยเท่าไหร่นะฮะ คุณก็จะมีอิสระมากเท่านั้น ข้อ 8 นะครับ พยายามให้มากที่สุดที่คุณสามารถให้ได้ โดย ไม่ทำร้ายตัวเองใน process นั้นนะครับให้พยายามหา วิธีการนะฮะในการให้คนอื่นเสมอ ความสามารถในการให้ของเราเนี่ยในนี้เขาเขียนใช้คำว่า endless เลยนะ when you do it right คือถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างถูกต้องความสามารถในการให้ของเราเนี่ยจะเยอะมากๆนะครับแต่ต้องทำอย่างถูกต้องกลับไปอีกทีนึงก็คือ อย่าทำร้ายตัวเองใน process นั้นนะครับข้อ 9 นะครับ nothing is personal ไม่มีอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่อง ส่วนบุคคลขนาดนั้นนะฮะเขาบอกว่าให้เป็นเหมือนกับ เสื้อกันฝนนะครับให้ไอ้น้ำฝนเนี่ยมันตก ตรงมาโดนเสื้อกันฝนแล้วมันก็ไหลออกไป นะครับ ตัวคุณน่ะที่อยู่ใต้เสื้อกันฝนเนี่ยนะฮะก็จะแห้งตลอดตราบที่ยังมีเสื้อกันฝนนะครับ คนอื่นก็จะพูดและจะทำอะไรของเขาเนี่ยแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่อนุญาต นะฮะให้คำพูดหรืออะไรเหล่านั้นมาทำร้ายคุณได้เนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีใครทำอะไรได้ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดว่า nothing is personal มันไม่มีอะไรที่มันเป็นส่วนตัวฉันมากก็คุณก็จะมีชีวิตในโลกนี้ที่มีความสุขมากขึ้นนะครับข้อสุดท้ายฮะเขาบอกว่า อย่ายึดติด คำยกยอปอปั้น อำนาจจอมปลอมอะไรพวกนี้นะฮะเพราะพวกนี้ก็ไม่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นและเนาะยิ่งเรายึดติดพวกนี้น้อยลงเราก็จะมีอิสรภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 Minutes Podcast Presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่น 4 หลักสูตรออนไซต์ 2 วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ได้พัฒนา branding ที่จดจำง่ายสร้าง brand Trust ที่แข็งแรงและเปลี่ยนลูกค้าขาจรมาเป็น Loyal Customer ในหลักสูตรนี้จะพาทุกคนมาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจสู่การมียอดขายที่ยั่งยืนในระยะยาว ซื้อบัตรเข้าเรียนได้แล้ววันนี้นะครับและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ